ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับนุชชี่อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มาตามต่อกันใน Princess Silver นะคะ คำสาปรักชายาผมขาว หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อว่าชายาไร้ใจนะคะ กันใน อี พี สี่สิบเก้าถึงห้าสิบสาม กันไปเลย อ่า แต่ว่าก่อนไปอย่าลืมทำอะไรนะ ต้องกด subscribe กันก่อนนะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้นุชชี่นะคะ แล้วก็ตามติดกันในคลิปใหม่ๆกันด้วย โอเคใน อี พี นี้นะ ก็เริ่มต้นด้วยที่นางเอกอ่ะหนีหลีอ๋องมาจนถึงชายแดนแคว้นเฉินแล้ว แต่โชคร้ายนะกลับโดนพรรคสัจธรรมอ่ะมาขวางไว้ทำท่าจะฆ่านางนะคะ แล้วก็โชคดีที่พวกเจิ้นเป่ยอ๋องอ่ะได้ส่งพวกองครักษ์นะคะ มาคุ้มครองนางเอก จนได้นำตัวนางเอกอ่ะเข้าไปสู่วังหลวงได้ และข่าวลือเรื่องที่หลงเล่อแยกทางกับทางหลีอ๋อง แถมหลีอ๋องยังส่งคนไปตามล่าฆ่านางอีก ก็ถึงหูฮ่องเต้หลงฉี แล้วก็อ๋องอุปราช พวกเขาทั้งสองคนจึงรีบเดินทางมาที่แคว้นเฉินพร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย และเมื่อทั้งสองคนมาเจอกัน ต่างก็ปะทะคารมระหว่างกัน เนื่องจากฟู่โฉยังโกรธหลงฉีที่มาแอบสลับสับตัวหลงเล่อกับเหินเซียง ทำให้นางต้องกินยาพิษแมงป่องแทนจนเกือบตาย และเขาก็ยังสงสัยในตัวหลีอ๋องด้วยนะว่าทำไมพระเอกถึงได้ส่งคนมาตามล่าหลงเล่อ ถ้าหากครั้งนี้เจ้าทำพลาดข้าจะขอหลงเล่อคืน ส่วนทางด้านหลงเล่อนะ นางได้รับการต้อนรับจากทางเจิ้นเป่ยอ๋องแล้วก็องค์หญิงเจ้าหวินอย่างดี นางจึงได้พักรักษาตัวที่นี่ก่อน แต่อยู่มาวันหนึ่งนางเริ่มสงสัยในตำหนักของเจิ้นเป่ยอ๋อง นางเลยลอบออกมาสืบ แต่แล้วนางกลับเจอหลีอ๋องที่มาตามสืบเหมือนกัน พวกเขาทั้งสองคนจึงได้สวมกอดกัน อ้าว ตกลงเขาดีกันเหรอ ใช่ หลีอ๋องยังตำหนิมารเยาด้วยที่นางเคยสัญญาไว้ว่านางอ่ะจะไม่เอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง แต่นี่นางบังคับให้เขาทำตามแผนของนาง เขาเกือบทำใจไม่ได้แล้วตอนที่นางอ่ะดึงดาบเข้าแทงท้องตัวเอง แท้จริงแล้ว แผนทั้งหมดมันเป็นแผนของมารเยานั่นเอง ทางนางเอกเลยบอกกับพระเอกว่าที่ข้าทำแบบนี้ก็เพราะว่าต้องการปลุกขวัญกำลังใจทหาร เพิ่งจะผ่านข่าวลือเรื่องปีศาจผมขาวมาได้ ตอนนี้ท่านต้องเข้มแข็งไว้นะ โอ้ยคือลุ้นแทบแย่ นึกว่าเขาจะไม่รักกันแล้ว โอเคเข้าเรื่องต่อดีกว่า ต่อมาหลินเซินเจ้าสำนักเทียนโฉก็มาเยือนเรือนของเจิ้นเป่ยอ๋อง และเขายังนำข้อเสนอดีๆจากฝูยวนมาด้วย เจิ้นเป่ยอ๋องจึงขอเวลาคิดสามวัน และแล้วเฉินอีก็ปรากฏตัว พอแท้จริงแล้วนางเป็นคนของแคว้นเฉิน และนางก็ได้มอบตำราภูผาชลธีให้กับทางเจิ้นเป่ยอ๋องแล้วด้วย แต่ไม่ว่าอย่างไรผ่านไปตั้งหนึ่งปีแล้ว เชียนยี่หรือว่าเจิ้นเป่ยอ๋องก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจตำรานี้สักที เขาจึงรู้คำตอบของทางตัวเองแล้วว่าเขาจะบรรลุเป้าหมายได้อย่างไร มันมีแค่ทางเดียวเท่านั้นคือร่วมมือกับฝูยวน อีกวันหนึ่งเชียนยี่ได้จัดงานเลี้ยงต้อนรับอ๋องอุปราชและฮ่องเต้หลงฉี โดยได้เชิญหลงเล่อมาในงานด้วย เพราะเขาหลอกล่อนางว่าอ๋องอุปราชและหลงฉีต้องการที่จะซื้อม้าศึกจากทางแคว้นเฉิน นางจึงยอมตกลงมาในงานเลี้ยง และพบหน้ากับฟู่โฉ เพราะนางก็อยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาต้องการซื้อม้าศึกจะเริ่มสงครามแล้วใช่ไหม และในงานเลี้ยงแห่งนี้ หลีอ๋องผู้ที่ไม่ได้รับเชิญก็ปรากฏตัว และเขาก็แสดงเจตจำนงด้วยว่าเขาต้องการที่จะซื้อม้าศึกด้วยอีกคน เมื่อทั้งสามคนมาเจอหน้ากันโดยบังเอิญหลังจากแยกทางกันแล้ว พระเอกกับนางเอกก็เล่นละครว่าเกลียดขี้หน้ากันเพื่อให้เกิดความแนบเนียน และหลงเล่อยังแกล้งเมาแล้วก็โวยวายด้วยว่านางอยากทำศึกเหมือนกันดังนั้น นางจึงขอซื้อม้าศึกจากทางแคว้นเฉิน นางเอกอ่ะบอกว่านางอ่ะเคยช่วยเชียนยี่ไว้ นางจะขอทวงบุญคุณครั้งนี้ขอให้เขาอ่ะขายม้าให้กับนาง ซึ่งครั้งนี้ก็ไม่มีใครคัดค้าน และฟู่โฉเองก็มองไม่ออกด้วยว่าหลงเล่อเล่นละครตบตาอยู่ และเมื่อนางเมาและได้กลับมาที่เรือน หลิงเยี่ยก็นำน้ำแกงสางเมามาให้นาง นางเอกเลยแสร้งทำเป็นกินเพราะรู้ว่ามันจะต้องเป็นแผนของหลิงเยี่ยแน่ๆ นางอยากรู้ผู้อยู่เบื้องการเบื้องหลังว่าเป็นใคร และในที่สุดหลิงเยี่ยก็เผยท่าแท้ของตัวเอง นางพยายามกล่อมให้เซียวซาฆ่าองค์หญิงซะแล้วก็หนีไปกับนาง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเซียวซาจงรักภักดีในตัวองค์หญิง เขาจึงขอปลิดชีพหลิงเยี่ยด้วยมือของตัวเอง และสุดท้ายแล้วหลังจากนั้น นางเอกก็ยังโดนจับตัวไปจนได้ และคนร้ายยังได้ส่งจดหมายไปบอกหลีอ๋องกับฟู่โฉด้วยว่าองค์หญิงหลงเล่ออยู่ที่ตำหนัก เพื่อปลุกปั่นให้พวกเขาทั้งสองคนไปเจอกันที่ตำหนัก และเห็นว่าหลงเล่ออยู่ในนั้น เมื่อพวกเขาเข้าไปตำหนักก็ระเบิด พวกเขาทั้งสองคนเห็นกับตาว่าหลงเล่อถูกไฟคลอกตาย และพวกเขายังโดนสะเก็ดระเบิดเหมือนกัน พอพวกเขาฟื้นขึ้นมาถึงแม้จะบาดเจ็บทั้งสองคน แต่ด้วยความรักที่มีต่อนางเอก พอรู้ว่านางเอกตาย พวกเขาจึงไม่เหลืออะไรแล้ว และลงมือห้ำหั่นกันเอง พวกเขาต้องการต่อสู้ให้ตายกันไปข้างหนึ่ง เพื่อล้างแค้นให้นางที่เป็นที่รัก และสุดท้ายฟู่โฉก็โดนหลีอ๋องแทง จนฟู่โฉเองก็ยอมแพ้แล้ว ในขณะที่หลีอ๋องกำลังจะฆ่าฟู่โฉ อยู่ดีๆ หลงเล่อก็ปรากฏตัว สิ่งนี้ก็เลยทำให้หลีอ๋องและฟู่โฉต่างก็ตกใจมาก และเมื่อฟู่โฉเห็นเขาทั้งสองคนยังรักกันอยู่ ฟู่โฉก็ตาสว่างแล้วก็บอกว่า ข้าน่าจะรู้มาตั้งแต่แรกแล้วว่าพวกเจ้าไม่มีวันเลิกรักกัน ส่วนทางหลงเล่อนางก็บอกฟู่โฉให้ตาสว่างด้วยเหมือนกันว่า ท่านรู้ไหมว่าแท้จริงแล้ว ท่านคือพี่น้องฝาแฝดของทางหลีอ๋อง พวกเจ้าเป็นลูกชายของทางพระสนมหวิน ทางด้านหลินเซินผู้ที่อยู่เบื้องหลังแผนการทั้งหมด เห็นท่าไม่ดี จึงรีบมาปลุกปั่นฟู่โฉว่าอย่าไปเชื่อนาง นางโกหกเจ้า ให้เจ้าจำความรู้สึกแค้นตลอดสิบปีที่ผ่านมา เจ้าต้องผ่านอะไรมาบ้าง ฮ่องเต้ไม่เคยรักท่าน และนางก็ไม่เคยรักท่านเลย ทุกคนรักแต่หลีอ๋อง คนที่เจ้าควรจะฆ่า คืนนี้คือหลีอ๋อง ฟู่โฉเองก็เริ่มสับสนไปหมดว่าตกลงแล้วใครกันแน่ที่พูดความจริง เพราะเขาเข้าใจมาตลอดว่าฝูยวนคือแม่ของเขา และฮ่องเต้ก็ไม่เคยรักเขาเลย ชีวิตเขามีแต่การแก้แค้น แล้วตอนนี้เขาจะมาเป็นพี่น้องฝาแฝดกับทางหลีอ๋อง คู่อริตลอดกาลของเขาได้ยังไง แต่ไม่ว่าอย่างไรก็ไม่ทันแล้ว เชียนยี่ได้รวบรวมยอดฝีมือมาฆ่าพวกเขาทั้งสามคน ทั้งหลีอ๋องหลงเล่อและฟู่โฉต่างก็สู้กันสุดตัว แต่ว่าสุดท้ายแล้วฮ่องเต้หลงฉีก็ได้มาช่วยนางเอกด้วย จึงเกิดฉากที่ผู้ชายทั้งสามคนที่หลงรักในตัวหลงเล่อมาร่วมกันต่อสู้เพื่อปกป้องนาง และในเหตุการณ์นั้นนางเอกก็ได้เปิดโปงความชั่วของทางเชียนยี่และหลินเซินด้วย ว่านางสงสัยในตัวหลิงเยี่ยมานานแล้ว นางจึงไม่ได้ดื่มน้ำแกงสางเมา และฮ่องเต้หลงฉีก็ได้มาช่วยนางไว้ด้วย ส่วนหลงเล่อตัวปลอมในตำหนัก เชียนยี่ก็แค่จัดฉาก ส่งจดหมายยุแยงฟู่โฉกับหลีอ๋อง ให้พี่น้องแตกคอกัน ห้ำหั่นกันเอง เมื่อไม่เห็นนางอันเป็นที่รักต้องตาย พวกเขาวางแผนมานานแล้ว ต้องการทำลายตระกูลจงเจิ้งของทางเป่ยหลิน เอาลูกชายฝาแฝดของทางพระสนมหวินตั้งแต่แรกเกิด ให้คนนึงไปเป็นลูกของฝูยวน ปลูกฝังให้เขาเกลียดให้แก้แค้นฮ่องเต้เป่ยหลิน ซึ่งในอดีตพระสนมหวินเขาก็รู้ด้วยนะว่าลูกชายฝาแฝดอีกคนนึงยังไม่ตาย พวกเขาก็พยายามตามหาอยู่ และหลี่อ๋องเองก็รู้เรื่องนี้ด้วย เขายังโชว์ปานรูปมังกรบนแขนของเขาให้ดูด้วย ว่าฝาแฝดของเขาก็มีเหมือนกัน แต่ทางฟู่โฉก็ตะโกนไปว่าเขาไม่เคยมีปานรูปมังกรนะ แต่อยู่ดีๆเขาก็นึกออก แล้วก็หันไปถามทางหลินเซินว่า เจ้าใช่ไหมเป็นคนลอกหนังแล้วก็เอาปานรูปมังกรของข้าออกไปจากแขน แล้วหลินเซินก็ยอมรับ คือหลินเซินกับฝูยวนชั่วมากๆ เขาได้พากลูกพากแม่ แล้วก็หลอกให้พี่น้องอ่ะฆ่ากันเอง ส่วนทางองค์หญิงเจาหวินนะ เมื่อเขารู้ว่าเชียนยี่สามีตัวเองชั่วมาก นางก็ขอไปช่วยเหลือหลงเล่อแล้วก็หลี่อองดีกว่า เพราะแท้จริงแล้วเชียนยี่ต้องการให้คู่ฟู่โฉและหลี่อองแตกคอกันเพราะผู้หญิงคนเดียว เมื่อแคว้นเปยหลินล่มจม แคว้นเฉินก็จะผงาดได้ และเขาก็ยังทำสัญญากับฝูยวนด้วย เขาต้องการที่จะครองแคว้นเฉินและรวบรวมใต้ล่า ในที่สุดแล้วฮ่องเต้ของแคว้นเฉินก็ปรากฏตัว พร้อมกับทหารหลายนาย ถึงแม้เขาจะเป็นฮ่องเต้ที่ทรงพระเยาว์แต่เขาก็ชาญฉลาดมากๆ ที่พอจะรู้เรื่อง เขาจึงยกทัพมาช่วยหลี่อ๋องแล้วก็ปราบเชียนยี่ แต่เชียนยี่ก็ยังไม่สำนึกนะ เขายังไม่เคารพในตัวฮ่องเต้น้อยด้วย เพราะเขาอะละโมบโลภมากแล้วก็กระหายอำนาจ แม้แต่ตัวเจ้าหวินพระชายาของเขาเขาก็สละได้ แต่ฮ่องเต้ก็เอาเขาอยู่แล้วก็สั่งให้ทหารนะจับตัวเชียนยี่ สุดท้ายแล้วเชียนยี่เขาก็เลยได้ดื่มยาพิษฆ่าตัวเองตายต่อหน้าทุกคน เหตุการณ์สะเทือนขวัญของทุกคนในคืนนั้นก็จบลง รุ่งเช้านะเมื่อนางเอกฟื้นขึ้น ก็มาเจอข่าวดีว่านางอะตั้งครรภ์แล้ว หลีอ๋องและนางต่างก็ดีใจกันอย่างมาก แต่ว่าฟู่โฉและหลงฉีต่างก็ต้องเดินออกไปจากห้อง ทางฟู่โฉเขาขอกลับไปที่แคว้นเปยหลิน เขาจะไปถามฝูยวนให้รู้เรื่อง แต่ก็ก่อนไปเขาได้เจอกับหลีอ๋อง และก็ได้บอกว่าฮ่องเต้เปยหลินยังมีชีวิตอยู่ พวกเขาพี่น้องก็ได้เจอหน้ากันแล้วก็เข้าใจกัน ส่วนทางหลงเล่อเขาก็มารอส่งฟู่โฉกลับแคว้นเหมือนกัน นางได้บอกลา ซึ่งมันก็คือมิตรภาพดีๆระหว่างพวกเขาทั้งสองคนที่จะมีให้กันได้ ฟู่โฉก็ยังได้บอกความลับกับนางด้วยว่าแท้จริงแล้วเหินเซียง คือลูกสาวของทางตระกูลฉิน นางชื่อฉินเซียง นางเอกจึงถามว่าแล้วเหินเซียงมีพี่น้องไหม เพราะในภาพความทรงจำของนาง นางก็จำภาพเด็กผู้หญิงสองคนที่อยู่ในตระกูลฉินได้ แต่ฟู่โฉเขาเองก็ไม่รู้เรื่องนี้ สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องจากหลงเล่อไปถึงแม้จะรักแค่ไหนแต่ก็ต้องเก็บความรู้สึกนั้นไว้ในใจ ส่วนทางฮ่องเต้หลงฉีนะ ก่อนไปเขาก็ได้มาหานางเอก เขาได้ใช้เลือดของตัวเองให้นางดื่ม นางจึงได้มีชีวิตอยู่รอดต่อไปได้ และหลงฉีเองก็จากไปเพื่อไปตามสืบเรื่องราวทั้งหมดที่มันยังค้างคากับทางไทเฮาที่แคว้นฉี สุดท้ายแล้วพระเอกกับนางเอกก็ได้เดินทางกลับแดนใต้สักที ข่าวคราวของพระชายาก็คลี่คลาย และพวกเขายังได้ม้าศึกกลับมาจากทางแคว้นเฉินอีกด้วย พวกชาวบ้านแล้วก็ขุนนาง ต่างก็แซ่ซ้องสรรเสริญในความสามารถของพวกเขา และก็ดีใจที่พวกเขากลับมาได้อย่างปลอดภัย เมื่อต่างคนต่างกลับแคว้นของตัวเองไปใช้ชีวิต ทางฟู่โฉได้ส่งหนังสือมาถึงมือของทางหลีอ๋อง มันคือสัญญาสงบศึกระหว่างแคว้น เพราะเขาไม่คิดที่จะทำสงครามกับพี่น้องของตัวเองอีกแล้ว และก็ยังเป็นห่วงเป็นใยในตัวหลีอ๋องกับหลงเล่อด้วย เพราะเมื่อเขารู้ว่าหลีอ๋องกำลังจะจัดงานแต่งงานกับทางหลงเล่อ เขาก็ยินดี และไม่อยากจะบอกว่าตอนนี้ฝูยวนหนีไปแล้ว ส่วนทางฮ่องเต้พ่อของพวกเขาก็หายตัวไปด้วย ฟู่โฉอยากให้พวกเขาทั้งสองคนมีความสุขกันก่อน ส่วนทางหลีอ๋องนะ เขาก็แอบสอบถามจากทางเซี่ยงอิงเหมือนกันว่าตอนที่ฟู่โฉอยู่สำนักเทียนโฉเขาลำบากมากไหม ซึ่งเซี่ยงอิงก็บอกว่าฟู่โฉได้ผ่านความเป็นความตายมามาก เพราะว่าเจ้าสำนักมีการฝึกที่โหด ใครก็ตามในสำนักที่ฆ่าฟู่โฉได้ก็จะชนะ ที่ฟู่โฉรอดมาได้ทุกวันนี้ก็เพราะว่าต้องผ่านด่านทดสอบมามากมาย แถมยังโดนทรมานเพื่อให้ล้างแค้นอีก เมื่อหลีอ๋องทราบเรื่องเขาก็เป็นห่วงฟู่โฉมาก เขาจึงลืมความแค้นระหว่างพวกเขาทั้งสองคนในอดีตซะ เรื่องราวมันเหมือนจะคลี่คลายแล้ว เพราะว่าพระเอกกับนางเอกกำลังจะแต่งงานกัน แถมนางเอกก็กำลังจะมีลูกตัวน้อยๆด้วย หลีอ๋องกับฟู่โฉก็เข้าใจกัน แต่เมื่อเสี่ยวเขอได้รับตำราปราดเหมัน นางจึงได้รู้ว่าพิษในร่างกายของนางเอกมันคือพิษฟ้าบันดาล ซึ่งพิษนี้จะทำให้มันสลายไปได้ต่อเมื่อคนคนนั้นมีลูก นางสามารถใช้เข็มทองดูดพิษจากนางเอกไปไว้ที่ตัวลูกของพวกเขาได้ นางเอกก็จะรอดปลอดภัย แต่ลูกเมื่อเกิดมาจะต้องได้รับการรักษาสลายพิษ หากไม่ดี ลูกก็จะตายได้ทุกเมื่อ โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างกับใน อี พี นี้นะคะ ความแบบว่าทรหดอดทนของนางเอก คือกำลังแบบว่ามีลูกน้อยๆนะคะ กับทางพระเอก แต่ดันมาเจอว่าในร่างกายของตัวเองอะพิษที่แท้จริงมันคือพิษฟ้าบันดาลที่คือสามารถที่จะสลายพิษนะคะ เอาไปให้ลูกของนางเอกได้ ซึ่งนางเอกอะเขารักลูกมากนะ ไม่มีทางที่ทำอย่างนั้นอยู่แล้ว ต้องไปตามต่อกันในคลิปหน้าจริงๆแหละว่า ระหว่างความคิดเห็นของพระเอกกับนางเอกเรื่องลูกนะคะ จะเป็นยังไงกันต่อไปค่ะ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้กันก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วกดกระดิ่งกันด้วยนะ จะได้มีการแจ้งเตือนกันค่ะ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอตัวค่ะ บ๊ายบาย เย้